เฮ้ย กระเป๋าเงินฉันหายไปไหนอะ เฮ้ย นี่ คุณเห็นกระเป๋าเงินฉันตกอยู่แถวนี้ไหม
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นได้ยังไง ฉันจำได้นะว่าก่อนที่ฉันจะเดินเข้ามาในร้านนี้อะ ฉันยังซื้อของอยู่เลย
คุณไปทำตกไว้ที่ไหนหรือเปล่าคะ
ทำตกเหรอ เป็นไปไม่ได้อะถ้าตกมันก็ต้องตกอยู่ในร้านนี้แหละ แต่ในร้านนี้ มันมีแค่คุณกับฉันนะ ถ้าคุณไม่เห็น แล้วกระเป๋าฉันจะหายไปได้ยังไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณนี่คุณจะทำอะไรคะนี่มันกระเป๋าฉันนะคุณ
ไป
นี่คุณจะทำอะไรอะคะ คุณนี่มันกระเป๋าฉันนะคะคุณ
นี่ไงกระเป๋าฉัน แกเป็นคนขโมยไปจริงๆด้วย
ไม่ใช่นะคะฉันไม่ได้ขโมยมานะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ในกระเป๋าฉันได้ยังไงอะ
กระเป๋าของฉันมันคงมีขาเดินไปหาแกเองหรอมั้งทั้งนั้นน่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับพอดีว่าเสียงดังมาถึงข้างนอกเลยครับ
ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะมันขโมยกระเป๋าเงินฉันแล้วตอนนี้มันก็ไม่ยอมรับเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะคุณฉันไม่รู้เรื่องจริงๆอะ
หลักฐานมันก็คาตาขนาดนี้ยังจะปฏิเสธอะไรอีกอะฮะ เฮ้ย คุณคะเงินฉันหายไปหมดกระเป๋าเลยค่ะ
ขอโทษนะครับเงินของคุณที่หายไปเนี่ยไม่ทราบว่าเท่าไหร่หรอครับ
ทั้งหมด 5,000 ค่ะจะต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แหละที่เอาเงินฉันไปอ่ะ
ฉันไม่ได้เอาไปนะคะทำไมคุณไม่เชื่อฉันบ้างเลยอะ
คุณคะคุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นดีเลย ถ้ามันไม่ยอมรับอ่ะฉันรบกวนคุณแจ้งตำรวจให้ฉันหน่อยนะคะ
ผมว่าไม่ต้องถึงขั้นแจ้งตำรวจหรอกมั้งครับ เรื่องแค่นี้เองผมว่าเราตกลงกันได้นะครับ
ได้ถ้าผู้หญิงคนนี้มันยอมคืนเงินให้ฉัน ฉันก็จะไม่เอาเรื่องมันแต่ถ้ามันไม่ยอมคืนเรื่องนี้ฉันแจ้งตำรวจแน่ ว่าไง จะคืนหรือไม่คืน
ทำไมฉันต้องคืนเงินให้คุณด้วยล่ะคะในเมื่อฉันไม่ได้เอาเงินคุณไปสักหน่อยอะ
ไม่คืนใช่ไหม ได้ คุณคะโทรแจ้งตำรวจได้เลยค่ะ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ พอดีว่ามีขโมยเข้าร้านผมนะครับ คุณตำรวจช่วยมาที่ร้านผมตอนนี้เลยได้ไหมครับ ได้ครับ ผมรออยู่ครับ
แกรอเลยเดี๋ยวตำรวจก็มาวันนี้แกได้เป็นเรื่องแน่ ที่จริงอะ ถ้าแกยอมคืนเงินให้ฉันเรื่องมันก็จบนะ ว่าไง แกจะคืนเงินให้ฉัน หรือว่าแกจะรอตำรวจคนนี้ เร็วสิ ถ้าไม่คืนเงินให้ฉันอะวันนี้เรื่องไม่จบแน่ เร็วๆขึ้นมา คุณคะ นั่นไง ฉันว่าเงินนี้แหละเป็นเงินของฉันที่มันขโมยไปอะค่ะ
ไม่ใช่นะคะ เงินนี้ฉันเพิ่งกดมาเองอะค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดแม่ของฉัน ฉันตั้งใจจะมาซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้แม่ แต่ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อะ
คุณคะ คุณได้ยินไหมคะ ชัดเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดแม่ของมัน มันก็คงอยากจะซื้อของขวัญให้แม่มัน แต่มันไม่มีเงินไง มันก็เลยมาขโมยเงินของฉันอะค่ะ ฉันว่านะ แกไม่ต้องแต่งเรื่องมาหลอกฉันเลยดีกว่าคืนเงินฉันมาซะดีๆไง วันนี้เป็นวันเกิดของแม่แกไม่ใช่หรอ แกไม่รีบไปหาแม่แกแล้วหรือไง ฮะ
ก็ถ้าฉันคืนเงินให้คุณแล้วอะฉันจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อของขวัญให้แม่ฉันล่ะคะ
เรื่องของแก เอามา เร็วสิ
สวัสดีครับ ทางเราได้รับแจ้งมาว่ามีโจรมาขโมยของในร้าน ใช่ที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับ
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจ นี่ คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้ต่างหากค่ะที่เป็นขโมย
มันจะไม่ใช่คุณได้ยังไงล่ะครับ หลักฐานก็วงจรปิดเนี่ย ผมก็มีนะครับ
จับมันจ้า
เฮ้ย ไปไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปล่อยฉันบอกให้ปล่อยฉันนะ ปล่อย
คุณครับ แล้วคุณก็คืนเงินให้คุณผู้หญิงท่านนี้ด้วยนะครับ
นั่นมันเงินของฉันนะคุณตำรวจ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
นำตัวไป
ไม่ไป ฉันไม่ไปปล่อยฉันนะคุณตำรวจปล่อย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้อะ ตอนแรกฉันคิดว่าจะไม่มีเงินซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่แล้วอะค่ะ แถมยังต้องมาถูกจับอีกอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่คราวหน้าคราวหลังเนี่ย คุณก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ สมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบอะ
ได้ค่ะ ต่อไปฉันจะระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินว่าวันนี้เป็นวันเกิดแม่คุณเหรอครับ คุณเลือกเสื้อผ้าได้ตามสบายเลยนะ ถือว่า ผมให้ของขวัญวันเกิดแม่คุณแล้วกัน แล้วก็แทนคำขอโทษที่ผมทำให้คุณต้องตกใจแล้วก็เสียเวลา
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ตอนนี้ฉันมีเงินซื้อเองแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาเถอะครับ ผมเต็มใจให้ คุณอย่าปฏิเสธในใจผมนะ